สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
รายงานข่าวจากบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เปิดเผยถึงความคืบหน้าปรับโครงสร้างธุรกิจควบรวม สายการบินไทยสมายว่า พร้อมดูแลลูกค้าของสายการบินไทยสมายให้ได้รับความสะดวกสบายอย่างต่อเนื่อง ภายหลังการปรับโครงสร้างธุรกิจตามแผนฟื้นฟูกิจการ และโอนย้ายการปฏิบัติการบินและบริการต่างๆทั้งหมดจากไทยสมายไปยังการบินไทย ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ทั้งนี้โดยปัจจุบันเว็บไซต์ ไทยสมายแอร์ ดอท คอม ได้ปิดให้บริการไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ขณะที่ศูนย์บริการลูกค้าทางโทรศัพท์หรือ Smile Contact Center จะให้บริการจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นเดียวกับเที่ยวบินของไทยสมายภายใต้โค้ดการบิน ดับเบิลยู อี จะทำการบินวันสุดท้ายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ สำหรับเที่ยวบินไปกลับ สี่ เที่ยวบินสุดท้ายประกอบด้วย เที่ยวบิน ดับเบิลยู อี สองสี่เก้า เส้นทางกรุงเทพกระบี่ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีเที่ยวบิน ดับเบิลยู อี สองห้าศูนย์ เส้นทางกระบี่กรุงเทพ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที เที่ยวบิน ดับเบิลยู อี ศูนย์สี่หก เส้นทางกรุงเทพขอนแก่น เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที เที่ยวบิน ดับเบิลยู อี ศูนย์สี่เจ็ด เส้นทางขอนแก่นกรุงเทพ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที เที่ยวบิน ดับเบิลยู อี หนึ่งสามหก เส้นทางกรุงเทพเชียงราย เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที เที่ยวบิน ดับเบิลยู อี หนึ่งสามเจ็ด เส้นทางเชียงรายกรุงเทพ เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีเที่ยวบิน ดับเบิลยู อี สองหกเจ็ด เส้นทางกรุงเทพหาดใหญ่ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที และเที่ยวบิน ดับเบิลยู อี สองหกแปด เส้นทางหาดใหญ่กรุงเทพ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทั้งนี้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับท่านผู้โดยสารที่ถือบัตรโดยสารของไทยสมายที่ยังคงประสงค์เดินทางตามกำหนดเดิม บริษัทจะดำเนินการจัดการด้านบัตรโดยสารและการสำรองที่นั่ง โดยท่านผู้โดยสารจะไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใด